ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปวันนี้ผมมีเรื่องจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหา ID เกม ROV ราคาถูกๆ หรือสนใจขาย ID เกม ROV ผมแนะนำเพจนี้เลยนะครับเพจแอดมินต้น TP7 บริการดีและประกันว่าไม่โกง ไม่เกรียนซื้อขายรหัสปลอดภัย 100%นะครับลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปนะครับใครที่สนใจก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์และก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ตอนนี้คุยอยู่ผม SOGER ตอนนี้ก็อยู่ในเกม ROV เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นตัวอย่างเอมิลี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง jungle รวมถึงตำแหน่ง offlane ด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้น้องๆในช่องขอมานานมากแล้วนะครับ เพิ่งมีโอกาสทำให้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้ช้าไปนิดนึงสำหรับวันนี้ผมจะแนะนำทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอเทม rune พลังแฝง Challenger Skill รวมถึงแนวทางการเล่นต่างๆของตัวอย่างเอมิลี่นะครับ แล้วก็หลังจากนี้นะครับผมอาจจะก้มหน้าลงไปพูดอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่ามือถือมันอยู่ข้างใต้ เราไม่สามารถเงยหน้าแล้วก็พูดไปอย่างนี้ได้นะครับ ผมเคยลองทำแล้วก็อัดคลิปดูแล้วนะครับ คลิปสอนคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ที่เปิดกล้องแล้วก็เห็นหน้าผมนะครับ ซึ่งปกติแล้วเพื่อนๆใน stream ก็จะเห็นเฉพาะช่วงใน stream ใช่ไหมล่ะ นี่คือครั้งแรกเลยนะครับที่ทำคลิปสอนแล้วก็มีหน้าผมปรากฏขึ้นมา เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจที่ผมจะก้มลงไปแบบนี้ เพราะระยะของมือถือมันอยู่ต่ำกว่านั่นเองครับ กล้องมันอยู่ตรงนู้น มือถือมันอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีเหมือนกับว่าผมหลับตา แต่ผมไม่ได้หลับตานะ เพราะมันมองลงไปข้างใต้ใช่ไหมล่ะ ก็พยายามอย่าโฟกัสตรงส่วนนั้นนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นก็มาเริ่มเกี่ยวกับเรื่องของเซต rune ของเอมิลี่ก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้สามารถใช้ได้อยู่ด้วยกัน 2 รูปแบบครับ รูปแบบแรกจะใช้เป็น Rage 2 เม็ด Onslaught 8 เม็ดสปิริต10 เม็ด Dance Call 10 เม็ด สถานะที่จะได้ก็คือพลังโจมตีบวก 25 อัตราการ critical บวก 32%เจาะเกราะบวก 92.8 ความเร็วในการเคลื่อนที่บวก 10%ความเร็วในการโจมตีบวก 10%นั่นเองครับ ต่อมาก็จะเป็นเซต rune เซตที่ 2 ที่เอมิลี่สามารถใช้ได้ครับ ก็จะใช้เป็นเซต rune ของคี16 นั่นเอง ใช้เป็น Rage 10 เม็ดสปิริต10 เม็ด Dance Call 10 เม็ด สถานะที่จะได้ก็คือพลังโจมตีบวก 9 อัตราการ critical บวก 16%เจาะเกราะบวก 64 ความเร็วในการเคลื่อนที่บวก 10%ความเร็วในการโจมตีบวก 10%นั่นเองครับ นี่คือเซต rune 2 รูปแบบนะครับที่เอมิลี่นิยมใช้ที่สุดแล้ว ต่อมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเซตไอเทมที่เอมิลี่นิยมใช้และก็เอมิลี่สามารถใช้ได้นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ผมจะแนะนำทั้ง 2 ตำแหน่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง jungle และก็ตำแหน่งของ offlane นั่นเองครับก็เริ่มจากตำแหน่ง jungle ก่อนเลยละกันนะครับชิ้นแรกออกเป็น Soul Reaver ชิ้นที่ 2 ออกเป็น Kindred Greaves ชิ้นที่ 3 ออกเป็น Broken Spear ชิ้นที่ 4 ออกเป็น Omni Arm ชิ้นที่ 5 ออกเป็น Fenrir's Hood ชิ้นที่ 6 ออกเป็น Blade of Eternity หรือว่าก่อเกิดนั่นเองครับสำหรับเซตไอเทมเซตนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับสำหรับไอเทมชิ้นที่ 5 ยกตัวอย่างเช่นบางคนอาจจะออกเป็น Fenrir's Hood เหมือนผม แต่ว่าบางคนอาจจะออกเป็นไอเทมอย่างคีแทนก็ได้ครับ ลองปรับเปลี่ยนใช้ตามความชอบนะครับสำหรับตำแหน่ง jungle ต่อมาก็จะเป็นเซตไอเทมยืนเลนของเอมิลี่นั่นเองครับ ชิ้นแรกออกเป็น Kindred Greaves ชิ้นที่ 2 เป็น Broken Spear ชิ้นที่ 3 ออกเป็น Omni Arm ชิ้นที่ 4 ออกเป็น Fenrir's Hood ชิ้นที่ 5 ออกเป็น Hercules ชิ้นที่ 6 ออกเป็น Blade of Eternity หรือว่าก่อเกิดนั่นเองครับสำหรับเซตไอเทมยืนเลนของเอมิลี่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบนะครับ บางคนอาจจะไม่ขึ้นเป็นเฟนเรีย บางคนอาจจะขึ้นเป็นคิ หรือบางคนอาจจะไม่ขึ้นเป็นเฮอร์คิวลิสอาจจะขึ้นเป็นไอเทมอย่าง Material of Toy ก็ได้ครับสำหรับเซตไอเทมของเอมิลี่ลองไปปรับใช้ตามความชอบและก็ความถนัดดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง offlane รวมถึงตำแหน่ง jungle ด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเซตพลังแฝงของเอมิลี่นั่นเองครับสำหรับเซตพลังแฝงสายหลักนิยมใช้แค่รูปแบบเดียวครับ ใช้เป็น Devil Awakening นั่นเองครับ ลด cooldown และก็ลดความเสียหายนั่นเอง บางคนอาจจะถามนะครับว่าไม่มีรูปแบบอื่นเหรอที่เอมิลี่สามารถใช้ได้ มันไม่มีนะครับ ส่วนมากเขานิยมใช้แค่รูปแบบของ Devil Awakening นะครับ ไม่เชื่อก็ลองไปกดดูเลยนะครับ สมรภูมิเห็นไหม มีแต่ Devil นะครับ หรือไม่บางเกมบางคนก็อาจจะใช้เป็น Desperate El ก็ได้ครับ ลองไปปรับใช้ตามความชอบดูนะครับ ส่วนมากก็เนี่ยนิยมใช้แค่รูปแบบเดียวครับ Devil Awakening ครับ ลด cooldown แล้วก็ลดความเสียหายนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ Challenger Skill นะครับสำหรับ Challenger Skill ของ Emily นะครับ ตำแหน่ง jungle แน่นอนครับ ใช้เป็น Punish สำหรับตำแหน่งยืนเลนหรือ offlane นิยมใช้อยู่ด้วยกัน 2 รูปแบบ รูปแบบแรกจะใช้เป็น Sprint รูปแบบที่ 2 จะใช้เป็น Flicker นั่นเองครับ แล้วก็จะมีบางคนนะครับที่ตั้งคำถามมาว่าทำไมไม่ใช้เป็น Execute สำหรับคนที่ใช้ Execute นะครับ คือคนที่เล่น Emily ยังไม่คล่องนะครับ หรือพูดง่ายๆว่าเราหัดเล่นอยู่แต่เราไม่รู้ตัวครับสำหรับเหตุผลเดี๋ยวผมจะเข้าไปบอกในรายละเอียดของแนวทางการเล่นทีหลังนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาสู่เนื้อหาหลักของเกมแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาต่อไปนี้จะเป็นแนวทางการเล่นของตัวอย่างเอมิลี่นั่นเองครับ เริ่มจากการตั้งค่าก่อนนะครับสำหรับการตั้งค่าของเอมิลี่ผมแนะนำให้เป็นโจมตีฮีโร่ที่อยู่ใกล้เราที่สุดนั่นเองครับ จังหวะที่เราเข้าไป burst ตัวเราจะแนบกับฮีโร่เป้าหมายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็เลยนิยมตั้งค่าแบบนี้กันนั่นเองครับ ต่อมาเราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับสกิลของเอมิลี่แบบคร่าวๆกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ เริ่มจากสกิลหนึ่งของเอมิลี่ครับ เอมิลี่จะทำการปามีดหรือจะเรียกว่าดาวกระจายไปยังทิศทางที่เรากำหนดครับ พร้อมกับสร้างความเสียหายทางกายภาพ ชิ่งสูงสุดได้ที่ 4 ครั้งครับ พร้อมกับฟื้นฟูพลังชีวิต และจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นด้วยครับ ต่อมาก็จะเป็นสกิล2ของเอมิลี่ครับ เอมิลี่จะทำการเตะไปยังทิศทางที่กำหนด 2 ครั้งต่อเนื่องครับ การโจมตีครั้งที่ 2 จะทำให้ฝั่งตรงข้ามโดน knock up หรือว่าลอยขึ้นนั่นเองครับ และก็นอกจากนี้ครับสกิล2ของเอมิลี่ยังมี passive อีกรูปแบบหนึ่งอยู่นะครับ เมื่อเอมิลี่ออกจากการต่อสู้ จะได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น รวมถึงฟื้นฟูพลังชีวิต และก็ฟื้นฟูพลัง mana ด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นสกิล ultimate ของเอมิลี่ครับ เอมิลี่จะเข้าสู่สถานะบ้าคลั่ง หลังจากนั้น 1 วินาทีจะสร้างความเสียหายแก่ศัตรู และนอกจากนี้จะได้รับพลังโจมตีทางกายภาพเพิ่มขึ้น 100 หน่วย และนอกจากนี้จะสร้างเอฟเฟกต์เผาไหม้รอบตัวแก่ศัตรูที่อยู่โดยรอบนะครับสำหรับเอฟเฟกต์เผาไหม้ก็เหมือนกับ Metal of Ra ครับแต่เผาได้เบากว่านั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นสกิล passive ของตัวอย่างเอมิลี่นั่นเองครับ การโจมตีปกติของเราหรือใช้สกิล2ครับ ถ้าเราโดนเป้าหมายเดียว ย้ำนะครับ โดนแค่เป้าหมายเดียว จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 50%นั่นเองครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่หัดเล่นใหม่นะครับ อาจจะไปดูคนอื่นเล่นมา แต่เขาไม่ได้บอกครับสกิล2ของเราสามารถเตะเป็นหมู่ได้ใช่ไหมครับ เราก็เลยชอบไปเล่นเตะเป็นหมู่ แต่มันไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าคุณทำอย่างนั้น passive คุณจะไม่ทำงานครับ เพราะว่าเราต้องเตะให้โดนแค่เป้าหมายเดียวครับ นี่คือเหตุผลที่คนที่หัดเล่นใหม่ ไปเตะแล้วเตะไม่ตายเพราะเตะเป็นหมู่นั่นเองครับ การโจมตีปกติของเราหรือสกิล2ควรจะโดนแค่เป้าหมายเดียวครับ เพื่อทำให้ passive ของเราทำงานสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 50%นั่นเองครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ combo ของตัวเองเอมิลี่ครับสำหรับ combo ของเอมิลี่ผมจะทำให้ดูทีละรูปแบบนะครับ เริ่มจากรูปแบบแรกครับ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงนิยมใช้พลังแฝงอย่าง Devil Awakening ก่อนนั่นเองครับ เริ่มจากปาสกิล1ไปก่อนครับ เตะด้วยสกิล2กดตี 1 ครั้ง ultimate ครับ ปาสกิล1สกิล2กดตี 1 ครั้ง ทุกครั้งที่เราใช้สกิล2ควรจะกดตี auto attack 1ครั้งนะครับสำหรับ combo รูปแบบนี้ค่อนข้างจะได้รับความนิยมมากนะครับ เพราะว่าบางจังหวะถ้าเราเลือกเข้าถูกจังหวะนะครับ สามารถเก็บได้อย่างต่ำ3-4 ตัวเลยนะครับ teamfight ไม่ได้เวอร์ไปเลยนะครับ เราเล็ง combo นี้ให้ดี เตะให้โดนแค่เป้าหมายเดียว สามารถแบกเกมได้เลยนะครับ ยิ่งเป็นระดับ rank Com ลงมาต้องบอกว่า easy มากครับในการเล่นตัวอย่างเอมิลี่ต่อมาก็จะเป็น combo รูปแบบที่2ครับ จะเป็นรูปแบบของการประชิดตัวครับ หรือไม่ก็เราอาจจะดักพุ่มฝั่งตรงข้ามอยู่ รอฝั่งตรงข้ามวิ่งมาแล้วเราดักอยู่นั่นเองครับ พูดง่ายๆคือเราจะใช้ ultimate ในการประชิดตัวครับ จากนั้นก็ปา1ก่อนก็ได้ จากนั้นสกิล2เตะครับสำหรับ combo นี้นะครับ จะเตะด้วย 2 ก่อนก็ได้ หรือว่าปา1ก่อนก็ได้ครับ เป็น combo ระยะประชิดตัวนะครับ นี่คือ combo 2 รูปแบบที่ได้รับความนิยมมากสำหรับตัวอย่างเอมิลี่นะครับ แต่มันก็จะมีเพื่อนๆบางคนครับที่หัดเล่นใหม่นะครับ ซึ่งจะเจอบ่อยมากๆ เห็นฟอร์เรนอยู่นู่นนะครับ เราเห็นแล้วกด ultimate ก่อนเลยครับ แล้วค่อยวิ่งเข้าไปครับ แล้วก็ไปเตะได้ 2 ปล่อยได้ 1 อะไรแบบนี้ ซึ่งมันไม่ดีเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ultimate ของเราจังหวะที่เรากดใช้ มันมี damage และก็ damage เผาครับ มันจะมี damage พวกนี้อยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นบางจังหวะผมอยากแนะนำให้กด ultimate ให้โดนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Challenger Skill อย่าง Flicker นะครับทำไมผมถึงแนะนำให้ใช้ Flicker มันมีเหตุผลอยู่ครับ แล้วทำไมผมถึงบอกว่าคนที่ใช้ Execute เหมือนคนที่เล่น Emily ไม่เป็นใช่ไหมครับ มันมีวิธีใช้อยู่นะครับสำหรับ Flicker Emily มันมีจุดบอดนะครับ จุดบอดของมันคืออะไร ถ้าสมมุติว่าฝั่งตรงข้ามมันดันใช้ flick ข้ามกำแพงไปล่ะครับ เราเตะด้วย 2 ไม่สามารถข้ามกำแพงได้ครับ แต่ถ้าเรามี sprint อาจจะพอเป็นไปได้ครับที่เราจะวิ่งอ้อมไปได้ แต่ถ้าเรามี Flicker ครับ เราสามารถใช้ skill 2 แล้วก็ Flicker ได้ครับ นอกจากจะทำให้เราข้ามกำแพงได้แล้ว มันยังสามารถเพิ่มระยะให้เราได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูระยะก่อนนะครับ เตะไม่ถึงใช่ไหมครับ แต่ถ้าใช้กับ Flicker ถึงครับ เห็นไหม ถึงครับ แถมเข้าหาตัวฝั่งตรงข้ามได้ด้วย แล้วก็จังหวะที่เราใช้ Flicker นะครับ กำแพงอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เห็นไหม มันสามารถข้ามกำแพงไปอย่างนี้ได้ครับ ต่อมาผมก็จะมีข้อแนะนำในการเล่นตัวอย่างเอมิลี่ครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้ไม่ใช่ top ของป่า และก็ไม่ใช่ top ของ offlane นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันไปปะทะกับฮีโร่ใน meta นะครับ มันจะค่อนข้างเสียเปรียบ แต่ถ้าถามว่ามีวิธีเล่นไหม ก็มีนะครับ มียังไง skill หนึ่งของมันครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้ามันไปยืนเลนนะครับ เราสามารถ poke ด้วย skill หนึ่งไปเรื่อยๆได้ครับ เราไม่จำเป็นต้องตีนะครับ ถ้าเราเจอฟอร์เรนเราแค่ poke ไปเรื่อยๆครับ poke ปลาหนึ่งไปเรื่อยๆตอนเลือดฟอร์เรนไปเรื่อยๆ แล้วก็หาจังหวะเข้าไปเก็บมันได้ครับ เราสามารถยืน safe ไปก่อนได้ครับ เราต้องรอของก่อนนะสำหรับตัวอย่างเอมิลี่ครับ มันไม่ใช่แค่ว่าชิ้นเดียวแล้วมันจะแรงทันทีไม่ใช่นะครับ ประมาณ 2-3 ชิ้นครับ จะเริ่มเห็นว่ามันแรงขึ้นชัดเจนมาก สำหรับแนวทางการเล่นฮีโร่ตัวนี้มันมีไม่ค่อยเยอะนะครับ ถ้าเป็นตำแหน่ง jungle ถ้าถามว่าผมแนะนำให้จบเลนไหน ผมแนะนำให้จบ offlane ครับ เนื่องจากว่าเป็นเลนที่อยู่คนเดียว แล้วจังหวะที่เราเข้าไปเตะ ยังไงเราก็เตะโดนตัวเดียวครับ มันจะค่อนข้างดีมาก และนอกเหนือจากนี้พอเราเก็บฝั่งตรงข้ามได้ ก็จะมีเวลาเอามังกรเล็กต่อครับ แต่ถ้าเราลงไปเลนล่างโรมมิ่งฝั่งตรงข้ามมันดันเล่นดีเล่นเป็น มันยึดพุ่มได้ครับ เราลงไป gank มันเห็นปุ๊บ เราก็ไม่สามารถทำอะไรได้ครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเข้าป้อมไป เราจะเสียเวลาไปฟรีๆนะครับ แล้วก็ patch นี้นะครับ เขาจะให้ความสำคัญกับมังกรเล็กมากกว่ามังกรใหญ่ครับช่วงต้นเกม เพราะว่ามังกรใหญ่ถึงไปจบก็เอาไม่ได้ครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามโซนอยู่ สำหรับแนวทางการเล่นของฮีโร่ตัวนี้มันไม่ค่อยมีนะครับสำคัญที่สุดคือจังหวะการเข้า teamfight ครับ อย่างที่เห็นในไฮไลท์ครับ เข้าถูกจังหวะมีชัยไปกว่าครึ่งครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ดูจังหวะให้ดี เข้าไปเตะทีละตัว เข้าไป combo ทีละตัว ค่อยๆไหลไปทีละตัวครับ ไม่จำเป็นต้องรีบไปเตะเป็นหมู่ไปเตะเป็นอะไรมันไม่จำเป็นครับ ตัวนี้เป็นตัว1 target นะครับ ค่อยๆฆ่าให้ตายทีละ1ตัว 1 ตัว 1 ตัวไปเรื่อยๆครับ มีชัยไปกว่าครึ่งแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นก็พยายามให้ความสำคัญกับจังหวะการเข้า teamfight นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสอนเล่นตัวอย่างเอมิลี่นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ลองเอาไปปรับใช้ตามที่เราถนัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill combo challenger skill นะครับ เลือกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น sprint กับ flicker ครับ ลองเลือกตามที่เราถนัดครับ แล้วก็ค่อยๆ หัดทำไปเรื่อยๆครับ ทุกคนไม่ใช่ว่าจะเล่นเก่งตั้งแต่ครั้งแรกครับ เราเล่นไปเรื่อยๆ มันก็สามารถเก่งได้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ลองทำอะไรใหม่ๆดู ลองหัดเล่นในรูปแบบที่ไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ แล้วเราก็จะเล่นได้เก่งขึ้นแน่นอนครับ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเพื่อนคนไหนชอบคลิปของผมอย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ